นี่ฮะ ความฉลาดของเขาที่ให้มากับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมฮะจะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ สี่ เอช หรืออะไรต่างๆ จะขึ้นมาทั้งหมดที่หน้าจอทั้งหมดนะฮะแล้วก็ที่ตรงนี้เห็นไหมครับผมจะบ่งบอกด้วยว่าจะส่งกำลังตอนนี้ใช้อยู่ที่โหมด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะฮะกับคันนี้ครับผมเป็น Ford Wildtrak นั่นเองนะครับผมเป็น Ford Wildtrak ในตัวของขับสี่นะฮะอ่าคันนี้ตัวท็อปสุดในส่วนของ Ranger ก่อนที่เป็นในส่วนของ Raptor นะครับผมนี่เลยฮะกับคันสีดำดุๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาบ้าง แล้วก็ คันนี้แต่งอะไรมาเพิ่มเติมมาบ้างนะครับผมโอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมพร้อมๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Eddy นะครับผมนี่เลยฮะเราพามาชมกับคันนี้นะครับผม เป็นตัว Ford Wildtrak นั่นเองนะครับนี่ฮะตัวนี้เป็น Ford Wildtrak ในตัวของขับสี่นะสนนราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ล้านสองเก้าเก้านะครับผมนี่ฮะกับคันนี้นะครับอ่าที่แต่งหน้าเพิ่มเติมมานะผมพาไปชมนะนี่ฮะเวลากดปลดล็อกปุ๊บเนี่ย ก็คือจะมีไฟหรี่ตรงนี้ขึ้นทั้งหมดนะครับผมเป็นไฟ daytime เนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นไฟหรี่ทั้งหมดสามจุดนะครับผมเป็นสีส้มนั่นเองนะฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขานี่เปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะฮะนี่ฮะกระจังหน้าของเขาจะเปลี่ยนมาใหม่ก็คือจะเป็นในตัวของ front ตัว สาม ดี แบบนี้นะครับจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นตัวหนังสือขอบสีขาวนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยเป็นไงบ้างครับผมนี่ฮะกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะโอ้โหของเขามาจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้เป็นกล้องรอบคันนะฮะนี่เลยฮะจะมีกล้องตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของที่ฉีดจะฉีดน้ำตัวนี้ด้วยนะอ่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างด้านหน้านะฮะตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาแล้วนะครับผมเห็นไหมตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์มาหนึ่งจุดนะแล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะผม นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะฮะตรงนี้จะเป็นกล่อง ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่เลย เวลาเราขับตามคันด้านหน้าได้อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะไปในคุยของออปชันอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวตัว Fordranger ตัวนี้ละกันนะครับผม นี่ฮะเรามาดู ภายนอกกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็นไฟหน้าเป็นแบบโอ้โห Matrix แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมอ่ามันดียังไงนะครับผมเวลาเราขับรถไปเนี่ยอ่าเราเปิดไฟสูงนะฮะแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดมีรถสวนมานะครับผมนี่ฮะจะมีไฟสูงไฟต่ำที่ตรงนี้นะจะเป็นอ่า โปรเจคเตอร์แยกกันนะครับผมจะเป็นโปรเจคเตอร์แยกกันนะเวลามีรถขับสวนมาปุ๊บเนี่ยไฟสูงของเขาก็จะ drop ลงมานะผมไฟสูงเขาจะ drop ลงมาเนาะเพื่อไปให้ไปสาดอ่าโดนคันด้านหน้านั่นเองนะครับผมแล้วเวลาหากว่าเราขับไปที่มืด รถคันนั้นสวนไปแล้วเนี่ยไฟก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ โอ้โหค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ อ่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม นี่ฮะก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับผมเป็นไฟ daytime นั่นเองนะเป็นไฟ daytime นั่นเองนะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของครอบ เนี่ยฮะครอบไฟหน้านั่นเองนะครับผมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็เป็นไฟหลีอ่า เป็นไฟสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมเป็นสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ โอ้โหค่อนข้างจะครบเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ มาถึงด้านข้างนะครับผมด้านข้างของเขาตัวนี้จัดมาในชุดของคิ้วล้อขนาดหกนิ้วเป็นแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้คิ้วล้อขนาดหกนิ้วเป็นแบบมีหมุดนั่นเองนะฮะ อ่านี่นะฮะแล้วก็ล้อตัวนี้นะครับลูกค้าเปลี่ยนยางนั่นเองครับผม ก็เป็นในส่วนของยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมขอบสิบแปดนะฮะ นี่สวยๆ ตัวนี้โอ้โหยางตัวนี้ค่อนข้างจะท็อปเลยทีเดียวสำหรับของเขาเองนะครับผมกับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับนี่ฮะยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะฮะโอเคเดี๋ยวผมตอนนี้ ด้านข้างของเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นเขียนว่าติด bi-turbo นั่นเองครับผมตัวนี้เป็น bi-turbo เนาะในส่วนของด้านข้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างของเขานะฮะเวลาเรากดปลดล็อกปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะมีไฟตัวนี้ขึ้นนะครับผมอ่านะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็จะมีไฟด้านล่างตรงนี้นะครับผมฮะเห็นไฟด้านล่างตรงนี้ไหมฮะจะส่องสว่าง เวลา ที่มืดๆเนาะก็จะส่องสว่างเวลาเราขึ้นรถตรงนี้ก็จะช่วยส่องแสงสว่างได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องด้านข้างอีกหนึ่งชุดนะครับผมซ้ายขวาเนาะซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังนะครับผมจะมีกล้องที่ตรงนี้นะฮะ อ่านะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ side by zone หรือ blind spot ของเขานั่นเองนะครับผมเวลารถเข้ามาจากอ่าแซงขึ้นมาจากด้านข้างนะครับผมตรงนี้ก็จะโชว์อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมเลยดีกว่าสำหรับตรงนี้นะฮะนี่เลย ก็จะมีมาจากไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเห็นไหม นี่เป็น blind spot เรดาร์ของเขาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมอ่าก็คือบางคนเนี่ยจะไปเปลี่ยนไฟท้ายไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะนี่เลย พร้อมกับอ่าในส่วนของ blind spot ของตัวนี้นะฮะจะมีในรุ่นของอ่า Wildtrak เท่านั้นนะครับผมที่เป็นแบบนี้เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผม พาไปชมด้านข้างกันต่อดีกว่านะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับติดในส่วนของครอบมือเปิดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมครอบมือเปิดแล้วก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของราวหลังคาด้านบนตัวนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดนี่คือเป็นงานแท้ของของโชว์รูมเราเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของคิ้วกันสาดต่างๆนะฮะ โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับผม อ่าดูดูด้านข้างก่อนนะดูสวยๆด้านข้างแบบนี้เป็นไงกันบ้างเอ่ยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับผมบันไดข้างของเขานะฮะตัวนี้บันไดข้างของเขาเนี่ยจะเป็นออกดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับผม นี่ฮะอ่า มาใหม่ทั้งเซตเลยทีเดียวสำหรับบันไดข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ลายสติกเกอร์ลายโคนนะฮะ นี่เลยโอ้โหลายสติกเกอร์ลายโคนสวยๆ Wildtrak ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องแต่งเยอะนะครับคุณ Eddy ก็คือขอเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อ ประมาณนี้ก็หล่อแล้วนะครับผมแล้วพวกครอบไฟต่างๆนะฮะเพราะว่ารถเขาหล่ออยู่แล้วจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะครับเป็น sport bar รถตัวนี้เป็นงาน นี่ฮะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับผม นี่ สามารถรัดของได้นะฮะนี่ฮะผมโยกนะรัดของได้สบายๆเวลาเราบรรทุกของเราใช้งานได้จริงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลย แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านข้างตัวนี้นะครับผมเวลาเราจะขึ้นหยิบของนะแล้วก็เหยียบที่นี้ขึ้นแล้วก็จับที่ตรงนี้นะครับผมขึ้นได้เลยนะครับผมนี่ฮะ เราจะหยิบของไม่ต้องไปหยิบที่ยางอะไหล่แล้วเนาะก็คือจะมีตรงนี้ให้นะครับผมเป็นไงบ้างฮะโอ้โห ตรงนี้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะอ่ะ เราให้ดูไฟท้ายกันนะครับไฟท้ายกันเนาะก็คือประมาณนี้เห็นไหมฮะ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งเซตแล้วนะครับผมจะเป็น แอล อี ดี ทั้งเซตแล้วนะนี่เลย นี่ฮะ พร้อม blind spot ของเขาตัวนี้ก็มีในส่วนของครอบไฟไฟท้ายด้วยนะตัวนี้เห็นไหมเราเขียนว่า Ranger นะครับเป็นครอบไฟท้ายทั้งหมดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมจะมีอ่าเขียนคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับผมแล้วก็โลโก้ของเขานี่จะค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นนะโลโก้ของเขาค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะฮะกล้องมองหลังเนาะแล้วก็นี่ฮะในส่วนของด้านท้ายจะเป็นลายสติกเกอร์สวยๆเป็นสาดโคลนด้านหลังเลยแล้วก็ข้างๆหรือข้างล่างนะครับผมตรงนี้นะจะเขียนจะปั๊มอยู่อะ ปั๊มคำว่า Ranger นั่นเองครับผมปั๊มคำว่า Ranger นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ข้างหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดมาให้นะครับผมเซ็นเซอร์ตรงนี้นะเห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับผม อ่านี่ฮะ ตอนนี้ก็มาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับตัวตัวนี้อะแล้วข้างหลังของเขานะครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวสำหรับตัวตัวฝาท้ายเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะฮะ ตัวนี้นะฮะนี่ฮะค่อนข้างจะเบามากครับผมใช้มือเดียวยกได้เลยนะฮะนี่ฮะมือเดียวยกได้เลยนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เรามีตัวช่วยผ่อนแรงตรงนี้มาให้นะครับผมเห็นไหมตัวนี้มีตัวช่วยผ่อนแรงมาให้แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับผมก็จะมาในส่วนของตรงนี้นะฮะเป็นพวกปลั๊กไฟต่างๆนะฮะ นี่ฮะ ตัวเอาเล็ตนะครับผมแล้วก็ส่วนกระบะ liner ของเขาเนี่ยจะเป็นงานเข้ารูปได้มากขึ้นนะครับผมเป็นงานเข้ารูปได้มากขึ้นเพราะว่าของเขาเนี่ย จะทำในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยเล็กลงเห็นไหมฮะจะเล็กลงทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่านะฮะ โอ้โหติดง่ายนะฮะมือเดียวผมเอาขึ้นได้เลย นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคผมพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่านะครับผม สำหรับด้านในเนาะ นี่ฮะ ด้านในตัวนี้นะครับผมจะเป็นโอ้โหสีดำเกือบทั้งเซ็ตนะครับผมตัวนี้นะจะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดนะครับผมเรียกว่าสีดำทั้งหมดเลยดีกว่าเป็นรุ่น Wildtrak เนาะแล้วก็ด้านหลังของเขานะฮะจะมีในส่วนของ ที่ชาร์จไฟนะครับผมแล้วก็นี่ฮะที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับแล้วก็มีแอร์หลังให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเลยทีเดียวสำหรับตัวช่องแอร์ของเขา นะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับผมแล้วเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับผมด้านข้างของเขาเนาะก็จะเป็นหนังแล้วก็ขลิบมาด้วย สีส้มแบบนี้นะครับผมขลิบด้วยสีส้มแบบนี้นะฮะ อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูจะอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมมือเปิดประตูเขาน่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านในเนาะผมพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่า นะครับอ่ะด้านในนะฮะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะครับผมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะ ตัวคราวที่แล้วเนี่ยจะมีตัวเดียวเนาะแต่ตัวนี้เราให้ทั้งคู่นะฮะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยนะครับผมนี่ฮะ โอ้หนังเขาค่อนข้างจะจะดูดีทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ ปักคำว่า Wildtrak นะครับผมปักคำว่า Wildtrak แบบนี้นะฮะดู ภายในของเขาครับผมดูหรูหรามากนะฮะสำหรับรถตัวนี้นะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมนะฮะข้างบนกันดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ ขออนุญาต สตาร์ทรถนิดนึงครับผมขึ้นมาปุ๊บเนาะก็จะมีในส่วนของ push start ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ push start ที่นี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับผม นี่ฮะ ก็คือจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เนาะไฟสะท้อนนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ใครเหยียบเบรกครับผม อ่าผมสตาร์ทแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะ หน้าจอของเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม อืม บอกให้เรารัดเข็มขัดนะครับผม นะฮะอ่าโอเคเนาะ นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับพร้อมที่จะขับแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอ เลื่อนมาสักนิดนึงนะครับผมตอนนี้แอร์ยังไม่ได้เปิดนะเราสามารถเปิดแอร์ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะผมเปิดที่ตรงนี้ก็ได้หรือจะเปิดที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้ทั้งหมดนะครับผมในส่วนของการเล่นหน้าจอนะครับ สำหรับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ แอร์ทำงานแล้วครับผมแอร์ทำงานแล้วเนาะ นี่ฮะ หน้าจอตรงนี้นะครับผมเราสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือและเราสั่งการด้วยโทรศัพท์มือถือสตาร์ทรถได้ด้วยนะครับผมสำหรับรถทุกรุ่นของ Ford ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะครับผมเราสามารถใช้มือถือเนี่ยสั่งสตาร์ทรถได้เลยนะครับผมและให้แอร์ทำงานได้เลยนะฮะ นี่ฮะ อ่านี่นะครับผมเป็นไงบ้างฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะฮะจะมีที่ นี่ฮะอยู่ตรงนู้นนะจะเป็นในส่วนของอที่เปิดฝากระโปรงนะครับผมอยู่ที่ฝั่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บของเขานะฮะนี่เลยฮะ เป็นไงบ้างครับผมโอ้โหที่เก็บของค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ด้วยเนาะแล้วตรงนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม นี่ฮะ แล้วที่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถชาร์จ wireless ได้เลยนะครับผมเอามือถือวางปุ๊บแล้วก็ชาร์จ wireless ชาร์จได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ทุกรุ่นดีกว่าสำหรับตัว XLT ขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะฮะทำงานร่วมกับเกียร์ สิบ speed นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขานะครับผมจะเป็นอยู่ที่ บวกลบอยู่ที่ตรงหัวเกียร์แบบนี้นะฮะ อ่านี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบนี้เนาะ รุ่นนี้นะฮะในส่วนของตัวนี้จะมีในส่วนของเอ่อช่วยจอดนะครับผมนี่ฮะเป็นเป็นตัว P แบบนี้นะเป็นที่จอดช่วยจอดให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือมีในส่วนของนี่ฮะ กดที่ตรงนี้เนาะกดที่ตรงนี้นะครับผมก็จะดูกล้องข้างหลังได้เนาะ นี่เลยครับผมเห็นไหมฮะกะระยะที่ข้างหลังได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ อืม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนโหมดได้นะฮะเดี๋ยวผมปิดไฟตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะผมปิดตรงนี้ก่อนเนาะนี่ฮะ ตรงนี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้เห็นนะเป็นโหมดปกตินะครับผม หรือเป็นโหมดลากจูงตรงนี้ได้หมดเห็นไหมฮะโหมดประหยัดน้ำมันนะครับผม นี่ฮะโหมดลากจูงหรือลากพ่วงนะครับผมตรงนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ อ่านะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะถนนลื่นนะครับผมเราก็สามารถปรับมาที่ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอ่า อ่านี่ฮะโคลนหรือร่องโคลนนะฮะเราก็จะบอกไว้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของทรายนะครับผม นี่ฮะ ความฉลาดของเขาที่ให้มากับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมฮะจะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ สี่ เอช หรืออะไรต่างๆจะขึ้นมาทั้งหมดที่หน้าจอทั้งหมดนะฮะแล้วก็ที่ตรงนี้เห็นไหมครับผมจะบ่งบอกด้วยว่าจะส่งกำลังตอนนี้ใช้อยู่ที่โหมดไหนนะครับผมแล้วก็นี่ฮะใช้ในส่วนของ สี่ เอช นั่นเองนะครับผม เนี่ยจะขึ้นโชว์ทั้งหมดนะครับผมที่หน้าจอเนี่ยจะขึ้นโชว์ทั้งหมดตรงนี้ด้วยจอกลางด้วยว่ารถเราตอนนี้ใช้ตรงไหนแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะก็จะขึ้นที่รูปตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของขับสี่นะครับ เป็นไงบ้างฮะ อ่านะครับผม โอ้โหค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมก็กลับไปที่เดิมนะครับผมกลับที่เดิมได้นะครับผมไม่มีปัญหาเนาะกลับไปที่โหมดปกติได้เลย เห็นไหมฮะสี่กับสี่ออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ปลดล็อก สี่คูณสี่ ออกทั้งหมดนะฮะตัวนี้ก็ปลดออกแล้วนะครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่าใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีช่วยเตือนในช่วยออกนอกเลนนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟตรงนี้นะฮะ ก็จะมีในช่วงของอ่าเตือนออกนอกเลนก็ช่วยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็มีช่วยของเอ่อเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็กะระยะนะครับผมที่ว่าจะอ่าเวลาเราใช้เตือนออกนอกเลนหรือแม้กระทั่งเราใช้เนี่ย Adaptive Cruise Control เมื่อตามคันข้างหน้านะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคันนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าหากว่าเรานะครับผมถ้าหากว่าเราเนี่ยขับไปคันหน้าวิ่ง แปดสิบ แล้วก็วิ่ง แปดสิบ ตามจากเขาคันหน้าวิ่งร้อยแล้วก็วิ่งร้อยถ้าเกิดเราปรับไว้ที่ร้อยเนาะคันหน้ารถ แปดสิบ แล้วก็เหลือ แปดสิบ แต่ถ้าคันหน้าออกไปปุ๊บรถของเราเนี่ยก็จะวิ่งไปที่ร้อยเท่าเดิมนะครับผมคันหน้าจอดคันนี้จอดด้วยนะครับผม อ่าฮะคันหน้าไปคันนี้ก็ไปต่อได้เหมือนกันนะครับผม อ่านี่ฮะเอาแบบง่ายๆนะฮะที่ว่าเรา อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ อ่านะฮะแล้วก็เราสามารถตั้งระยะใกล้ไกลได้จากที่ตรงนี้นะครับผมว่าเราจะตามคันหน้าเนี่ยใกล้หรือไกลอะไรต่างๆที่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ lane keeping นะครับผม นี่เลยระบบช่วยรักษาช่องปิดใช่ไหมฮะถ้าจะเปิดแล้วก็เปิดก็จะเขียนว่าระบบอ่าเปิดแล้วก็จะโชว์ว่าเราอยู่ในเลนนะอะไรต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม นี่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผมโอเคถ้าเราจะเปิดประตูเราก็เปิดที่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเราลงจากรถที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าเปิดออโต้นะครับผมเห็นไหมฮะจะเขียนว่าเปิดออโต้หรือจะเปิดไฟสูงไฟต่ำอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม นะฮะ นี่เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นที่วางแก้วน้ำเนาะ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับ
พี่คะ
อ่านี่นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนของระบบไฟต่างๆเนาะเราสามารถปรับไฟหรี่ได้นะครับผมตัวนี้เนาะ นะฮะเดี๋ยวเราปิดนะครับผมตัวนี้เราปิดไฟนะฮะก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเราปิดต่างๆเนาะตัวนี้ก็เปิดที่ นี่ฮะไฟหรี่นะครับผม ไฟใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมข้างหน้าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่ะก่อนที่ไปชมเราเอาข้างในให้จบก่อนละกันเนาะแล้วก็ในส่วนนี้ฝาถังน้ำมันนะฮะแล้วก็ที่เปิดที่ตรงนี้นะครับผมเราปลดล็อกปุ๊บเนี่ยฝาถังน้ำมันก็ จะ ปลดเหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีพับไฟฟ้านะครับผมตัวช่วยปรับไฟฟ้าอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมฝั่งนี้ทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับผมปรับ ฝั่งซ้ายก็ปิดไปที่ฝั่งซ้ายเนาะแล้วก็ปรับที่ วงกลมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ โอ้โหเครื่องยนต์ค่อนข้างจะเงียบเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะดูไฟหน้าของเขานะครับผม นี่ฮะถ้าจะเปิดไฟสูงเนี่ยมันก็จะเปิดไฟสูงเพิ่มขึ้นมาที่ด้านบนนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่านี่ครับผม สำหรับรถสวยๆแล้วหล่อแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะฮะ อ่านะครับผม นี่ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชม กับห้องเครื่องยนต์บ้างดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงห้องเครื่องยนต์กันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ไบเทอร์โบนะครับผมนี่ฮะ เครื่องยนต์ของเขานี่จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่เล็กนะฮะแต่ว่าให้ขุมกำลังมากทีเดียวตัวนี้เห็นไหมฮะพัดลมเนี่ยจะหายไปจากตรงนี้แล้วนะครับผมแต่ใช้พัดลมไฟฟ้าแทนนะฮะเห็นไหมฮะจะเป็นพัดลมไฟฟ้าแทนก็จะคือเหมือนพวกรถเก๋งเลยทีเดียวเพื่อจะลดภาระของ เครื่องยนต์นั่นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้อ่า เครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนักมากเกินไปเพราะว่าจะต้องพ่วงมาใช้กับอ่าในส่วนของพัดลม ระบายความร้อนด้วยนะฮะแล้วก็คือทำพัดลมไฟฟ้ามาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะอ่านี่ฮะเป็นไงบ้างฮะ สำหรับตัวนี้เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวในส่วนของเอ่อที่เปิดฝาน้ำนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เครื่องร้อนเราไม่ควรจะเปิดนะฮะเป็นน้ำสีเขียวนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นในส่วนของ น้ำมันเบรกนะครับผมนี่ฮะเป็นไงบ้างนี่ฮะตัวนี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะครับผมสำหรับตัวนี้ นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมบางคนสอบถามว่าเอ่อ แบตเตอรี่อยู่ที่ตรงนี้นั่นเองตัวนี้เป็นที่พวกกล่องกล่องฟิวส์กล่องไฟต่างๆครับผมตัวนี้รถเดิมๆของเขาเขาเคลมว่า ลุยน้ำได้ถึงแปดสิบเซนเลยทีเดียวสำหรับรถรุ่นนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าไดชาร์จเขาเนี่ยค่อนข้างจะไว้ข้างบนนะครับผมเห็นไหมฮะไดชาร์จจะไว้ข้างบนนะแล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟต่างๆจะไว้ด้านบนทั้งหมดแล้วก็กล่องฟิวส์นะครับผมถ้า ผมพูดว่าถ้าประมาณนี้นะฮะน้ำของเขาเนี่ยที่รถลุยได้ก็จะเกือบๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็เกือบๆประมาณไดชาร์จนี่แล้วกันนะประมาณไดชาร์จเนี่ยตูดไดชาร์จเนี่ยฮะ ถ้าตูดไดชาร์จรถก็จะอยู่ประมาณนี้ เกือบเกือบซุ้มล้อประมาณนี้นี่ขีดๆประมาณนี้นะฮะ แปดสิบเซนของเขานะครับที่เขาเคลมไว้นะครับผมสำหรับตัว Ford นะฮะ อ่าโอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับรถสมรรถนะดีๆแบบนี้นะฮะ อ่า ก็ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกับผม Eddy Ford กันนะฮะสำหรับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้เนาะถ้ายังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงครับผมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะยังไงแล้ว อี พี นี้ขอบคุณมากจริงนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงก็เป็นช่อง Eddy Ford นะครับผม Eddy Ford number one เนาะแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy no.one ฮะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นั่นเองนะครับถ้ายังไงแล้วนะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะยังไงแล้วขอบคุณมากจริงครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอบคุณครับ อ่านี่ฮะ